ได้เวลาเดินทางแล้วครับ ฝนจะตกจะทำงานได้หรือเปล่านะมันมืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยนะ ออกมาแล้วครับงานใหญ่งานใหญ่
ยังใหม่มาแล้วยังไม่มาเลย
พร้อมเดินทางครับ
ไปเติมน้ำให้แพงไปแล้ว
พอพอเราเข้าไปในหมู่บ้านแล้วใช่ไหมไปถึงวงเวียนใช่ไหม พอเราเข้าไปแล้วใช่ไหมเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเราไปถนน
บ้านเก่าละบ้านบ้านเก่าละ
บ้านเก่าแล้วไหม จำไม่ได้ไงตรงที่วงเวียนเป็นบ่
เจ้าเข้าไปประตูแรกเลยคันคันเจ้าเข้าไปเจ้าจะเขาเขา
ประตูแรกประตูแรก
ตั้งไหน เจ้าสิข้ามมันสะพานสูงบ่สะพานข้ามแม่น้ำบ่
บ่เอาเอาถือว่าถนนโคกขามเลย
เออ
ง่ายดี ผมจะไปขนาดประตูแรกเลี้ยวขวาเข้าไปเป็นบ่
เลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวาไปแล้วไปถึงวงเวียนอีกก็เลี้ยวขวาอีก
พอมีวงเวียนดิ
มีสามแยกที่ตรงนั้นน่ะ
ขันเจ้าเข้าไปในปากทางหมู่บ้านเจ้า
หอดสามแยกเลี้ยวขวาอีก
เข้าสามแยกเลี้ยวขวาเลย
อ๋อ
ขันเข้าไปในหมู่บ้านน่ะเนี่ยน่ะ
เออเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว
เออเลี้ยวขวา
ขี่ไปถึงสามแยกเลี้ยวขวา
เออ
โอเค
ขันเจ้าอยู่ถนนนั่นเจ้าก็ เลี้ยวขวาคือเขา ขวาขวาขวา
เดี๋ยวเบอร์อะไรจำเบอร์ได้บ่
สองขวาละ ศูนย์แปดเก้า
ไปเงียบ เงียบ ใครนะ ก็ปล่อยได้ยังเงียบ
ศูนย์แปดเก้า
คนสาวใหม่นี่เงียบใครปล่อยไปไหน
ห้าสามสี่
ถามหาลูกสาวเขาไม่หาแม่
แปดสามเก้าห้า
หิว
ติดบ่
ถูก โอเค
ผักอะไรที่เอาไปให้ ผักแยง
โอเค ไปสั่ง
แล้วกินข้าวด้วยกัน
โอเคโอเค
<laughs>
เอาไก่
รถกี่แล้ว
เอาไก่เนาะเอาไก่เอาเอา
ตำถั่วเลย
เออไปซื้อไก่ย่างไปซื้อหมูเดี๋ยวไปเด้อ
ฟ้าวว่าวันนี้วันนี้ฟ้าวอยู่วะ วันนี้มีงานด่วนนี่บ่
มันโมแน่มันเขามากกับไปแต่ว่าไปกับกินกันเลยเนาะ
เออ โอเคครับพร้อมเดินทางที่เก่าเวลาเดิม ฝนที่ตกให้ได้บ่น้องงานนี่แม่
ไปทิ้งไว้นู่นแล้วค่อยกลับ
เอาบ่ได้ก็เอาไปมัดไว้ซื่อๆแล้ว
เดี๋ยวน้ำแข็งมาเย็นก่อนเด้อ
เฮ้ยก็ไม่ไปทางนู้นซื้อน้ำอ่ะ
เออไปเจอกันข้างล่างไม่ของความเจอกัน
ไปแล้วครับเดินทางแล้ว เป้าหมายสาลินซิตี้สมุทรสาคร
ซิตี้เหรอ
ฝนจะตกครับมันจะให้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้กันครับฝนตกฝนตกฝนตก
ยกทิ้งวางไว้แล้วนะเนาะ
เนี่ยสองโมงกว่าที่เราลงมา
ทางนู้นท่านตกแรงครับทางนู้นนะ
พายุเข้าเลยกันนะ
โอ้ย
เนี่ยตกหมดว่าง ไป เขาบอก
ตามครับตามกันไป มันคือเหไปนั่นเหรอเอ้ย
ฝ่ายความหวัดเรา
มันเหแบบนั้นเหรอ
เออตอนนี้
มันจะไม่ไปโดนราวจับเหรอ
แล้วคือเขาก็ไปกินใจยายใจ
ฮะ มันไปโดนราวจับมันได้หาอะไรรองเนี่ยปูดโอ้เป็นบุกปูดแน่ๆนะกูว่า
ไม่จับก้อน
มีแล้วจอดก่อนดิ
แต่ยายร้านร้านมา
โทรเขาดิโทรเลยเบอร์เมื่อกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
ตะวน มันเป็นตะเลื่อนบ่ มันมัน มันเป็นตะเลื่อน บ่เออ มองเนี่ย เนี่ย มันเป็นตะเลื่อนมันนี่บ่
โอ้ยบ่เลื่อนละมั้งรัดปันอยู่เนาะ
เออ เป็นสไลด์ตัวตัวตัวบ่ตันออก
รัดนี่มันเนี่ย
เดี๋ยวครับครับ
เป็นไร เป็นไร แล้วแล้วจะไปอยู่นี่
<laughs> เฮ้ยระดับหน้าคุยรถนี่นะ
ไม่ลงแล้ว
มันอยู่ที่เฉียนเฉียนแท้มันนี่ไหม <laughs> ไป
เจ๊เท่าสองวงแล้วเจ้าจะเดินอ้อยอยู่นี่ ยายขนขยะแล้วเหรอ
เอาเลย
เฮ้ยไม่น่าเลยยายเท่า
เอาไปก่อนเขา
ลืมไปว่ายายขนขยะ
พ่อเขาไปไหนแล้ว
อ๋อไหนแก มีลายอยู่นะสองวงแล้ว เออ
สองโมงก็เดินลากเหมือนกัน
อันนี้จะมาขนขยะนะวันนี้
ใคร
หัวไอ้เงียม
อยู่ที่เนี่ยเหรอ
อ่าหัวไอ้เงียม
เนี่ย สองฝั่งเหรอ
อ่า
เยอะไหมฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นเยอะเลยพอๆกันนั่นแหละฝั่งนู้นมันเป็นกระโหงกระเฮง
เมียอยู่โรงงาน
ฝั่งนี้มีแต่กิ่งไม้อ่ะ
นั่นลูกใหญ่
ฝั่งนู้นกิ่งไม้นี่หว่า
เหรอ
สี่ห้าพันหกพันพอได้อยู่
ได้เรากำไรสามพัน
ไปไหนกันมาวะพวกนี้สอง
ซื้อน้ำแข็งก่อนครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับเจอกันที่ซาเลนซิตี้ครับสวัสดีครับ